ศัลยกรรม
มันสวยนะแต่ว่าเออต้องศัลยกรรมแบบเออ
อืม เจ็บอะเอาตรงทรีทเมนต์เกาหลีอะ
หน้าผากนะไม่ใช่สมอง
งงที่ปลุกฉันคือพยาบาลหรือยมบาล
ไขมันจากจิมมี่จางจะอยู่บนหน้าเรา
อย่าเพิ่มนะ อย่าเพิ่มนะ
Lady Jackie ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Lady Jackie ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันเป็นในส่วนของมัมมา
คือเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ
ศัลยกรรม
วันนี้เราจะมาเปิดอกเปิดใจบอกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
แต่ดิฉันจะพูดคนเดียวมันก็ไม่ได้ ฉันขอเปิดตัวเอเจนซี่เบอร์ใหญ่ที่สุดในประเทศตอนนี้ ผู้จัดการดิฉันเองค่ะ คุณลูกกอล์ฟค่ะ
เกลียดจังเลย
อุ้ยแม่นี่ไม่ดูสิวันนี้ในส่วนของตุ๊กตาหนูก็ใส่วิกนะ
ใช่เหมือนลูกตอนแบบทำศัลยกรรมหน้าผากใหม่ๆแล้วแบบ
อุ๊ย
เออเป็น
ยังหาจุดจบไม่ได้แล้วก็เออลองหน้ามา
feel นี้ เป็น feel นี้
ไหนเราเปิดหน้ามา
ปุ๊บ
เรามาพูดถึงเรื่องของการศัลยกรรมของแจ็คกี้กันเลยดีกว่า
ตั้งแต่หัวยันเลยค่ะอะไร
อันไหนที่ตัวเองทำแบบอย่างแรกที่ทำศัลยกรรมเลย
นางทำครั้งเดียวเลยแต่ชุดใหญ่
แต่ทางฉันทำครั้งหนึ่งแต่ยกยกเซต
แต่ชุดใหญ่
ใช่
เพราะแบบวันแรกลูกสาวได้เดินเข้ามาสู่บ้านดาวแห่งบ้าน Million of Star ผู้จัดการคงได้ปรึกษากันแล้วว่ามันสวยนะแต่ว่าเออต้องศัลยกรรมแบบ
อืม แปลว่าอะไรวะได้สวยนะต้องทำศัลยกรรม
มันมันสวยมันยังสวยไม่สุดไงเอ
สวยไม่สุด ใช่ใช่ใช่
อ
ด้วยความที่เป็นฝรั่งอะไรใดๆมันก็จะแบบ
อืม
มีล้นมีเกินมีไม่พอดี
อะไรที่ไม่อยากให้มีก็มีอะไรที่อยากให้มีก็ไม่มา
เช่นเช่นว่าหน้าผาก
เออ
หน้าผากไปถึงนี่ลูกเราเป็นนักแสดงในประเทศไทยเนาะเราก็ต้องแบบ
เออ มันไม่ตรง target ถ้าลูกอยู่จีนนี่คือลูกไม่ต้องทำนะ
คือรูปแบบ popular vote
ก็คือคนจีนเขาจะต้องมานั่งทำแบบหัวนี่กันตอนถ่ายใช่ป่ะนี่ไม่ต้องทำครับไปถึงเขาซีนได้เลย
เขาซื้อเลย
คนเดือดขนาดตีสามลูกมาหกโมงเช้าพร้อมถ่ายถ้าอย่างนั้น
นั่นแหละ แล้วก็เลยไปผ่าตัดหน้าผากเสร็จปุ๊บ สิ่งต่อไปที่ทำคือเย็บชั้นตา
ทำไมถึงต้องเย็บชั้นตา
เพราะว่า
ชั้นตานางเยอะมากจริง
ตาข้างหนึ่งเจ็ดชั้นอีกข้างหนึ่งแปดชั้น
คือแบบ จริงๆทุกวันนี้
นางเป็นคนที่ชั้นตานางกลับมาเร็วมากไม่รู้เพราะอะไร
แก่มันคือความชราภาพ ฉีดไขมัน
อ๋อฉีดไขมันทางหน้า
สรุปคือหน้าผากตาแล้วก็ไขมัน
ใช่เราไม่ได้ทำเยอะ
นอกนั้นก็เป็นผิว
นอกนั้นคืองานผิวหมดเลย
เขาก็จะมีการเจาะการอะไรใด ๆ แบบ เจ็บอะเอาตรงทรีทเมนต์เกาหลีอะ
เออ แต่มันฝังลึกแล้วมันช่วยได้แบบลึกๆจริง
แต่มันลึก ใช่ หมอที่นู่นบอกว่ามาปีละครั้งอะ
ๆถ้าอยาก
สวยซีเจริงๆนะหกเดือนครั้งนะในการทำทรีทเมนต์เกาหลีคือดี
แต่ว่าตอนนี้คือยังไง
เออเกาหลีปิดจ้าเกาหลีไปไม่ได้
ปี ก็คือในส่วนของการผ่าตัดหน้าผากยังคือเหมือนแบบทำได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนแบบเดินทำเอ้ยรถติด
มาได้ครึ่งทาง เออ
หยุดรถ
แต่ก็คือไม่เสร็จสัก
เออรถติด
เป็นรถติดที่แบบติดนาน
ที
เป็นที่มาของคลิป TikTok สามล้านวิวสำหรับ
นี่โดนอะไรนะคะ
เรื่องวิกผม
เรื่องวิก
เออที่
อืม
ผม
ต้องกระชากผมให้คนดูว่าไม่ได้ใส่วิก
เออ
ดึงค่ะ ดึงค่ะ พี่ไม่ได้ใส่วิกค่ะ พี่แค่ไม่มีไรผม
งง
อ่ะเรามาเล่าเลยมา
เริ่มเลยอะ
เริ่มเลย
ก็คือว่าตอนเราไปตอนแรกเราก็ปรึกษาหมอเรื่องหน้าผากก่อน
เออ เราพอจะทำยังไงได้บ้าง
คุณหมอครับลูกผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องหน้าผากจริงๆแต่แบบหน้าผากนะไม่ใช่สมอง
เออ
เราควรทำยังไงดีอะไรเงี้ยแล้วปลูกผมได้ไหม
คุณหมอก็แบบลองเปิดเปิดเปิดดูคุณหมอบอกว่าในระดับคุณแจ็คกี้แล้วทรงหน้าผากคล้ายๆทรงหน้าผากผู้ชายนะครับ
ใช่ เอ้ย จริ ง
คุณหมอพูดอย่างนี้จริงๆคุณหมอเออทางผมแนะนำว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้ผ่าตัดขยับเลย
ควรผ่าตัดและขยับเลยดีกว่าครับ
เออ
ก็คือเอาง่ายๆคือมันเป็นการกรีดเอาสิ้นสุดของผมมาต่อกับหน้าผากเลย
คือเป็นการดึงมาแต่หน้าเราจะไม่ยกเพราะเราดึงจากข้างหลังมาข้างหน้า
ใช่
หลังเราก็จะยก
ใช่ใช่หลังคอเราจะตึงนิดนึง
ตอนแรกๆก็จะเป็นแบบ
ตุ๊กตาชักกี้ก็คือตรงนี้จะเป็นรอยเย็บเป็นด้ายสีดำๆเย็บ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 
รบกวนทีมงานช่วย insert ภาพด้วยนะคะเหมือนเหมือนมาก
ได้สิคะ
เออเหมือนมากเหมือน
แต่ข้างในตรงนี้คือเขาจะใช้วิธีการเอาแม็กเย็บถามว่ามันเจ็บไหมอ่ะมันจะทรมานในวันแรกแล้วก็แบบฟื้นขึ้นมา
ใช่
วันนั้นจะเป็นวันทรมานที่สุด
เพราะว่าไม่ได้ทรมานเพราะการศัลยกรรมด้วยค่ะทรมานเพราะว่าแพ้ยาสลบดิฉันอ้วก
ทำไมคะ
แต่ก่อนจะทำหน้าผากได้อะหมอเขาไม่ได้อยู่ดีมาจะทำนะเขาก็ต้องมีมา
มีเครื่องมือวัดสัดส่วนหน้าผากคุณหมอบอกว่าถ้าเนื้อยืดความยืดหยุ่นมันไม่ได้เอออะไรแบบนี้เขาก็ไม่ได้ทำให้
เออเพราะว่าเขาก็มาจับข้างหลังอยู่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
ด้วยความที่หน้าผากของเราอ่ะมันเป็นรูปตัวเอ็ม
อืม
เข้าไป
แล้วเราก็อยากให้หน้าผากแคบลงใช่ปะแจ็คกี้อาจจะต้องทำให้โค้งตรงนี้มันมาอยู่ตรงนี้ซึ่งแปลว่าตรงนี้มันต้องยิ่งขยับเข้ามาใกล้
อืม ใช่ซึ่งมันก็ทำไม่ได้ไงมันก็ต้องดูอะ
เออมันคือแบบมันคือความยากลำบากของการผ่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนเข้าไปคุณหมอก็แบบ ก็ยากนิดนึงครับแต่จะทำให้ดีที่สุดครับ
อ่
ใช
ว่า
่
า
และอย่างที่เราทำก็คือตาตาที่ฉันลืมขึ้นมาก็คือเหมือนหอยแครง
ในช่วงแรก
แล้วก็ในส่วนของไขมัน
เหมือนหมอเขาดูหน้าเราเขารู้เลยว่าเราเคยฉีด
อืม
ฟิลเลอร์มาก่อนเขาก็จะแบบมาจับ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 ว่าอุ๊ย
อืม
ตรงนี้เป็นฟิลเลอร์ก้อนค้างนะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหมอจะขูดออกให้นะครับ
อ่ะแล้วหมอ
ซึ่งฉันอ่ะก็คือฉีดมาเป็นระยะเวลานานและหลายหมอ
เราทำที่เกาหลีเนี่ยประสบการณ์ดีปะ
ฉันว่าก็ดีนะ
ส่วนตัวฉันฉันคิดว่าที่ทำแล้วเกาหลีแล้วฉันสบายใจเพราะว่า
ด้วยความที่สภาพอากาศเขาดีอ่ะเราไปตอนหนาวอ่ะฉันไม่บวมเลยนะเธอ
บวมนิดหน่อยมันไม่ได้บวมแบบบวมน่าเกลียดมันคือแบบก็คือ
บวมนิดเดียว
เอาก็คือก็คน
คนศัลยกรรมอ่ะ
เออ
ศัลยกรรม
อืม
แล้วคือแบบเราไปไหนคนไม่ได้แบบมองว่าแบบ
เออ คนไม่ได้แบบตกใจจ้าคือเป็นเรื่อง
ตกใจใช่
เขาว่า
ปกต
ทุกิคนพันผ้าเรื่องปกติค่ะใครไม่พันผ้าถือว่าผิด
เออ แล้วฉันก็รู้สึกว่าที่นู่นน่ะ
เขาเหมือนมีผลิตภัณฑ์ที่มันรองรับคนทำศัลยกรรมเยอะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าโรงพยาบาลเกาหลีเท่าที่เจอมาคือแบบพอผ่าตัดเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีใบสั่งยามาให้
อ๋อใบสั่งยาใช่ใช่ใช่
ไม่ได้จัดมาให้นะให้เราออกไปซื้อเองตามร้านขายยาซึ่ง
ใช่
ร้านขายยาของเขามีเภสัชกรดูแลของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าเราอยากหายเร็วมีตัวไหนเขาจะแนะนำเพิ่ม
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่รู้สึกเองว่าข้อเสียของเกาหลีอ่ะก็คือพยาบาลมือหนัก
อ่ะใช่เข็นรถทีก็เออมันโซเซอ่ะ
ตั้ง อาจจะเป็นอะไรกัน แฮ่กูแบบเฮ้อ
จริง
คือกูต้องตื่นอ่ะกูจะนอนไม่ได้ก็เลยไม่ได้
เออ
แต่ก็เลยไม่ได้
อย่า อย่าอย่า
กูไม่หลับแล้วก็ได้
คือกลัวหลับกลัวหลับ
ที่ปลุกฉันคือพยาบาลหรือยมบาล งง แจ็คกี้อ่ะเป็นคนสายตาสั้นแล้วตอนทำศัลยกรรมคือฉันห้ามใส่แว่นตา
ถูกห้ามใส่คอนแทคใดๆอืม
เพราะว่าฉันเพิ่งฉีดไขมันมาหากจะมีอะไรมากดทับไม่ได้เดี๋ยวเป็นหลุม
ฉันก็อ๋อโอเคเข้าใจกลายเป็นว่าฉันมองอะไรไม่เห็นมองอะไรไม่เห็นไม่พอเธอเขามียาหยอดตากันแก้อักเสบปกติเวลาเราหยอดตามันจะเป็นน้ำๆเนาะอันนี้เป็นเนื้อครีม
มันเป็นเหมือนยาใช่
สิ่งที่ฉันเห็นทุกอย่างคือมัวอยู่แล้วมัวยิ่งกว่าเดิมมองอะไรก็ไม่เห็น
แล้วคือเธอนึกออกปะอารมณ์คนเพิ่งฟื้นจากยาสลบอะแล้วคือแบบไม่ง่วงแล้วอะ
แล้วฉันก็อยู่อย่างเงี้ยเธอ งง นั่นแหละค่ะก็เลยได้นอนหนึ่งคืนระหว่างคืนนั้นก็จะมีการเดินยาให้ตลอด มันเป็นยาแก้อักเสบฉันคิดว่า
เขาก็จะฉีดเข้าสายน้ำเกลือเลยเธอนึกออกปะมันก็จะแสบหน่อย
หลังจากเดินยาอะไรเสร็จก็ไม่มีอะไรทรมานแล้วหลังจากนั้นก็ได้ออกโรงพยาบาลเอ้ย
ก็ไปตะและแต่แต่กันเหรอ
ก็ไปตลาดแต่เธอฉันก็กินปิ้งย่างแต่วันแรกเลยจ้ะ
คือคือครั้งแรกก็ไปกินปิ้งย่างเลย
คือ กินเลย
หมอบอกว่าให้กินได้ทุกอย่าง
อย่างของคนไทยที่ห้ามกินปลาร้าห้ามกินของหวานดอง
เราว่าด้วยแบบหลีกเลี่ยงอาการอักเสบใดๆ
แต่นี่ยอมใจคุณแจ็คกี้นะคะคือออกจากโรงพยาบาลวันแรกเดินกลับโรงแรม
ว่า
เขาก็แวะช้อปปิ้งแต่ร้านแรกในร้านสุดท้ายเหมือนกัน
เขาคันไง
ระหว่างทางถือกูถืออย่างนี้เลยตัวกูก็ต้องพยุงมันของก็ต้องถืออย่างนี้
หมอพูดประมาณว่าแบบไม่อยากให้อยู่แบบป่วยให้เที่ยวเลยเดินเลยเต็มที่
อันเนี้ยทำเพราะตัวเองหรือทำเพราะคนหมอยังไงคัดไหม
ทำผู้จัดการยูแต่ว่า
คือจริงๆมันก็เป็นปัญหาของเราด้วยอ่ะ
ก็คือเหมือนว่า
ทำให้ตัวเองดูดีขึ้น
ใช่
อาชีพเขาคือใครนักแสดงเขาอาชีพแบบขายหน้าอุ้ยเดี๋ยวขายขี้หน้า
ขายหน้าขาย
ไขหน้าด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ไขขี้หน้าด้วยส่วนหนึ่ง
และขายที่หน้าด้วย
คือเขาต้องใช้รูปร่างหน้าตาในการทำมาหากินถูกไหมเราก็ม่องว่ามันต้องดูแลรักษา
ใช
ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดหรือการดูแลใดๆ
ครีมเคิร์มทุกอย่างเราก็ต้องสั่งให้นางบำรุงการ
ใช
อืม
ล่ดน้ำหนักออกกำลังกายเรามีการชั่งกิโลใดๆ
แล้วตอนเนี้ยผู้จัดการอยากให้พี่แจ็คกี้ทำอะไรเพิ่ม
ความกระชับใบหน้าใดๆ
ความฝรั่งเอ่ยอะไรเอ่ย
โอ้ฝรั่งมันห้อยเร็วมากจริงๆ
ไม่หรอ
หรอ
นมก็ห้อยหน้าก็ห้อยนมคือไปทางทิศทางลม
ฮะ
คือถ้าเราอย่างนี้ปุ๊บนมห้อยฝั่งนี้ทันทีถ้าเราไปทางนี้ก็นมห้อยฝั่งนี้ทันที
โอ้ย
เอ๊ะ
อุ้ยแม่วิกหลุดวิกหลุด
โอ๊ยไม่รู้ ผ่าตัดมาเป็นอย่างนี้หรอ
แม่ วิกหลุด
ถ้าเกาหลีเปิดจะไปเลยไหม
ไปค่ะ
ไป
ไปทำอะไรก่อนอันดับแรก
ตาใหม่
ถ้าสำหรับนี่คือการเที่ยวสำหรับนี่คือการศัลยกรรม
ฉันอยากฉีดไขมัน
ส่วนตัวหน้านี้เป็นคนไม่มีไขมันเลย
แล้วแบบหลายๆคน งง ถ้าผอมปุ๊บหน้าลงก่อน
นะ
ตัวยังไม่ลงเลยแต่หน้าคือแห้งแล้วนึกออกปะ
หน้าไป
แล้วก็ตั้งแต่ไปฉีดไขมันมาฉันรู้สึกว่า
มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การฉีดแล้วหายไป
แต่มันคือเหมือนเป็นการทำให้หน้าเรารู้ว่าตรงเนี้ยมันควรมีไขมันถามว่าเนี่ยผ่านมาจะสามปีแล้วอะ
ไป
เกาหลีเนี่ยถ้าเขาเอาไขมันจากร่างกายเราออก
เขาจะเอาออกหนึ่งครั้งฉีดสองครั้งครั้งแล้วก็
พัสดุจากจนช่วงนี้ของเราออกไปนะข้างๆจิมิจาง
มีจัง
ใช
ฮะ
่
ไขมันจากจิมิจางจะอยู่บนหน้าเรา
ใช่ ใช่แต่ว่าคุณต้องมีไขมันตรงจีมิจังด้วยนะ
มันไม่ใช่ตรงจิมิจางมันคือ
มันคือ
มันคือตรงมันคือ
ข้างๆมันคือขา
ข้างๆ
ขาแหละ
ข้างๆ
เออข้างขาแต่ใกล้ๆกับจริงๆค่ะ
ใครไม่กล้าทำนะกู
ไม่แต่พอหน้าแจ็คกี้พอมันมีไขมันไปนะหน้านางดูเด็กลง
ไป
ตอนไปของเมาได้เลยป้าฉันไม่ได้ผู้ชายเลยอะเราไม่ได้เที่ยวเลยอะเขาเข้าใจว่าเราเป็นผัวเมียกัน
ไม่
별빛이 내린다
งง
เออจริง
อุ้ย
ทั้งที่ฉันน่ะพยายามให้ผู้จัดการทาปากแดงแล้วแดงอีก
เรียบร้อย
ซึ่งชาวบ้านฉันก็ทาแดงมากนะ
ซึ่งที่เกาหลีมันก็ทาแดงกันหมด
แต่ผู้ชายเกาหลีสุดทาปากแดง
ใช่แล้วยังไง
เราเราเป็นคนการแต่งหน้าเบาเลยอ่ะ
ล่าสุดคือผู้จัดการออกไปรับงานเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือไม่มีความ continue ใดๆทั้งสิ้นนะคะเอาเป็นว่า
เราพูดถึงเกาหลีไปแล้วแต่ตอนนี้คือเกาหลีปิด
ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้ไปแต่เอาเป็นว่าเราก็ต้อง
ทำให้หน้าของเรานั้นยังยกกระชับแบบนี้
อยู่อีกนานๆนะคะดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างหน้าให้เรียบร้อยก่อน
เขาน้ำเมือกแล้วเนาะดูดิ
เพราะว่าหน้าเมือกแล้วและที่สำคัญคือเรามีนี่จ้าความลับเล็กๆน้อยๆมาบอกให้มันพดุงขึ้นไปตลอดกาลและนานเถิดก่อนที่โควิดจะเปิดค่ะเอ้ยก่อนที่เกาหลีจะเปิดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ในห้องน้ำนะคะฝ่าย
ใส่หูฟังก็คือสะดุ้งโหยงไปเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเสียงฉันค่อนข้างมี power นะคะ
เราจะเริ่มด้วยการล้างหน้าก่อนก็คือหน้าสดเอาง่ายๆเราจะทำการล้างหน้าแบบ beauty blogger
ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ
หน้าแจ็คกี้ก็สดแล้วเหมือนใส่วิกมากๆแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของความลับนั่นก็คือการทำให้หน้าของเรายังยกกระชับเป็น vshape แบบนี้นะคะซึ่งตัวที่แจ็คกี้ใช้คือตัวนี้ค่ะ FOREO Bear นะคะน้องมาในรูปแบบของความเป็นคล้ายหมีนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้ซึ่งวิธีการใช้นะคะอย่างแรกที่คุณจะต้องมีนั่นก็คือแอปพลิเคชันของ FOREO
ซึ่งก่อนใช้เนี่ยขอพูดนิดนึงนะคะว่านางเนี่ยมีกระแสไฟฟ้าที่เรียกว่า
microcurrent นะคะซึ่งกระแสไฟฟ้าตรงนี้จะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีการออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงแล้วก็ยกกระชับขึ้นหน้าของเราวีขึ้นไม่หย่อนคล้อยนะคะแล้วนางเนี่ยนะคะก็ยังช่วยในเรื่องของริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยแถวร่องน้ำหมากหรือว่าอะไรแถวๆนี้ให้แบบฟูขึ้นยกขึ้นแล้วนางก็ยังมีเทคโนโลยี Trisonic Position นะคะที่เป็นการสั่นของ FOREO นะคะนางจะช่วยในเรื่องของการส่งกระแสเข้าไปในหน้าของเราให้มันลึกยิ่งขึ้น
ช่วยให้เลือดของเราเนี่ยนะคะไหลเวียนดีขึ้นค่ะทำให้หน้าของเรากระจ่างใส
โอเคเริ่มใช้แล้วนะสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือนี่เชื่อมตัว FOREO นะคะกับมือถือด้วยแอป FOREO เสร็จปุ๊บเนี่ย
เราก็จะต้องเชื่อมต่อซึ่งการเชื่อมต่อนี้คือเราจะทำแค่ครั้งแรก
ในการเชื่อมเท่านั้นนะคะหลังจากนั้นก็คือใช้ได้ยาวๆเลยเผื่อใครสงสัยว่าแม่แล้วใช้ไม่เป็นล่ะทำยังไงหนูเขามีวิดีโอสอนลูกข้างในก็คือมีเต็มเลยวิดีโอนะคะอืมใช่แล้วเสร็จปุ๊บอ่ะเราเข้าไปที่ start massage นะคะ
ซึ่งเนี่ยพอเราเข้ามาเสร็จใช่ปะเขาจะมีบอกเลยว่าเราจะเลือกความสั่นที่เท่าไหร่เขาก็มีทั้งหมดหลายระดับด้วยกันนะคะแต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยก็เริ่มจากน้อยๆก่อนอ่ะเริ่มจากหนึ่งแล้วกันจากหนึ่งเบาๆอ่ะแล้วก็ T-Sonic ก็มีให้เลือกว่าจะเอา on หรือว่าจะเอา off ซึ่งแจ็คกี้ก็คือเอา on ไปเลยจ้าแล้วเสร็จปุ๊บไหนลอง start ซิ
สั่นแรงกันนะได้อยู่นะขั้นตอนต่อไปนะคะ
หาเซรั่มคู่ใจที่เป็นเซรั่มแบบน้ำนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาประทินผิวหลังจากนั้น
เราจะเริ่มเปิดค่ะต้องเป็น water base เท่านั้นนะคะทุกคน
จะเริ่มที่
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกัน
อ่ะเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ start กลัว
ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วง
มีความยุบยิบนะยุบยิบอย่าเพิ่มนะอย่าเพิ่มนะ
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ
ไอตัว microcurrent เนี่ยคือเขาเนี่ยใช้กับสปาชั้นนำเลยนะเธอแล้วก็ใช้ในการแพทย์ด้วยตัวที่ฉันรู้สึกว่ามันดีที่สุดก็คืออะไรคอจ้ะ
ก็คือให้คอมันแบบกระชับ
เอาจริงๆนะต้องถนอมไว้ก่อนนะพวกคอพวกอะไรอย่างเงี้ยย่น
เป็นศลั ยกรรมไม่ได้นะคะ
ย่นขึ้นมาคือแบบ
งานช้างอะบอกเลยแค่นี้เลย
อืม feeling เป็นไง
อืม เพลินๆนะเธออ๋อแต่ว่าสิ่งสำคัญนะคะสำหรับทุกคนก็คือระวังลูกกระเดือกนะคะเธอฉันโอเคนะ
ไม่รู้ใช้ถูกหรือเปล่าแต่สบายอะตอนเนี้ย
แล้วอันนี้เราใช้เสร็จปุ๊บอะเรานอนได้เลยปะหรือว่าไม่ต้องล้างอะไรแล้วใช่ปะมันเหมือน
ไม่ต้องล้างเพราะว่าเราทาเซรั่มไง
มันเหมือนเป็นการผลัดเซรั่มเข้าผิวเหรอ
ใช่
จากปกติคือใช้มือ ตอนนี้ก็คือไม่ต้องใช้มือแล้ว
และเซรั่มเราก็จะเข้าไปลึกสุดใจโอ้โอ้ดีดีดีแล้วเขาก็ยังมี anti shock system นะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันคืออะไร ด้วยความที่มันเป็นกระแสไฟฟ้า แล้วหน้าเราบางคนอะโดนกระแสไฟฟ้าเยอะแล้วอาจจะไม่รู้สึก แต่บางคนแบบเจอแล้วแบบช็อกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า
เราปรับแล้วมันแบบกระแสไฟฟ้ามันมากเกินกว่าหน้าเราล่ะ
เราจะกลัวเหมือนที่ฉันทำเมื่อกี้หรือเปล่า ทุกคนตัวกระแสตัวนี้นะ มันจะทำให้กระแสไฟฟ้าตัวนี้ปรับเข้ากับหน้าของคุณก็คือไม่ต้องช็อกว่าจุ้ยจิ้มปุ๊บสะดุ้งงี้ ไม่มีเขาจะมีการปรับให้มันเข้ากับใบหน้าของคุณค่ะเธอดูสิฉันสวยขึ้นมา
กรอบหน้าดูชัดขึ้นไหมนะดูความรู้สึกเป็นยังไงมั่ง
ฉันรู้สึกดีแล้วฉันก็รู้สึกหน้าฉันกระจ่างใสขึ้นจริงๆ สวย วันนี้นะคะแจ็คกี้ก็ต้องขอตัวนะคะ ไปเพิ่มเซรั่มนะคะ แล้วก็ปั่นหน้าต่อก่อนเพราะรู้สึก happy มากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามแล้วก็กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe มีอะไรให้กดกระดงกระดิ่ง กดให้หมดจะเป็นการขอบพระคุณมากๆนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะทุกคน Lady Jackie ค่ะ ขอตัวไปหน้า vshape ต่อก่อนนะคะ
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า